สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามเพิ่ม follow ใน TikTok กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์นะคะจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เค เอ็ม social นะคะ เว็บไซต์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะ คุณภาพดีที่สุดด้วยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะคะ เพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ และอีกหลากหลายบริการค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ มีมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงน้ำเงินน้ำเงินนี้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อีเมลนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดการสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ มีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นติดตามนะคะ ในหมวดหมู่ของติดตามมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นติดตามนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้จะเลือกด้านบนสุดนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไป สิบ นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหานะคะเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ กับคริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่ด้านนี้กันเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถ มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันได้เลยนะคะ ตรงข้อความนี้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ยอด Follow ยอดผู้ติดตามขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์จากด้านล่างมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจนะคะ ออนไลน์ การสร้างตัวตนนะคะใน แพลตฟอร์มออนไลน์ สามารถเลือกสรรใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้กันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ